สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ Smiling Tarot by Ta นะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณคือ safe zone ของตา การที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่านมค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก และการ support น้องตาทุกช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขาย Wallpaper มือถือเสริมดวง แหวน และพวงกุญแจหินแท้เสริมดวง รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปเช่นกันค่ะ เอาละค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการ support น้องตาเสมอมาทุกๆช่องทางจริงๆนะคะ แล้วก็วันนี้ตาก็จะมาส่งพลังงานด้านบวกให้เพื่อนๆอีกเช่นเดิมนะคะ หัวข้อในวันนี้ก็คือ เมื่อคุณคิดบวกกับชีวิตมากขึ้น สิ่งที่คุณจะได้รับคือเรื่องอะไรบ้างคะ มาเริ่มเมาท์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาขอเช็คพลังงาน คนที่เข้ามาดู random คลิปนี้ก่อนนะคะ เด็กถือดาบค่ะ คุณอาจจะเป็นคนธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ Temperance ค่ะ ว้าว คุณอาจจะเป็นคนราศีธนูนะคะ สี่เหรียญนะคะ คุณอาจจะเป็นคนธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ เด็กถือเหรียญค่ะ คุณก่อนหน้านี้นะคะ คุณมีการตัดสินใจ ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ก่อนหน้านี้คุณจะเป็นคนที่ดื้อหัวรั้นมากๆ แล้วก็จะใช้อารมณ์ ใช้ความรู้สึกในการดำเนินชีวิตหรือในการตัดสินใจบางเรื่องนะคะ ใช้อารมณ์ ใช้ความรู้สึกส่วนตัวเป็นหลัก โดยที่อาจจะไม่ได้เน้นเหตุผลมากนักนะคะ ณ เวลานี้คุณมีการเปลี่ยนแปลงตัวเอง คุณเป็นคนที่รักษาระดับพลังงานด้านบวกได้ดีมากๆนะคะ คุณมีความมั่นคงในความคิดที่เป็นบวกมากๆ และคุณปรารถนาที่จะเติมเต็มตัวเอง ในทุกๆเรื่อง คุณมีการขวนขวาย มีการเพิ่มความรู้ให้ตัวเองตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็แล้วแต่ คุณอาจที่จะมีโปรเจกต์ในการทำเพื่อผู้คน คุณมีศักยภาพมากพอ คุณมีความสามารถมากพอ และคุณมีความใจเย็นมากขึ้น มีการรักษาสมดุลอย่างที่น้องตาบอก ทางด้านพลังงานบวก ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ ที่จะมาถือดาบ เข้าทิ่มแทงคุณ ทางด้านความรู้สึกนะคะ คุณจะไม่สนใจอีกต่อไป คุณจะมาโฟกัสในเรื่องสิ่งที่คุณจะต้องเรียนรู้ ในสิ่งที่คุณจะเดินหรือดำเนินชีวิตไปในภายภาคหน้าว่าคุณอยากเป็นใครนะคะ แล้วคุณก็ มีการ ละทิ้งตัวตนเดิมๆ เพื่อที่จะเป็น เป็นเด็ก จากเด็กดาบกลายเป็นเด็กถือเหรียญ หมายความว่าคุณจะไม่ดื้อรั้นอีกต่อไป คุณปล่อยวางได้มากขึ้น และละทิ้งความคิดบางสิ่งบางอย่างที่ณตอนแรกคุณมีความเชื่อนะคะ อาจจะเป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้องมากนัก หรือเป็นความเชื่อที่คุณถูกปลูกฝังมา คุณละทิ้งไปและเรียนรู้ใหม่ เช่น ถ้าคุณปรารถนาที่จะสร้างรายได้ให้ตัวเองเพิ่มขึ้น คุณจะต้องมีการหาความรู้เพิ่มมากขึ้น และ จะต้องมีการหาความรู้อย่างสม่ำเสมอในทุกๆวัน เพราะความรู้บนโลกใบนี้ไม่มีทางหมด ตาจะเรียกความรู้ในโลกใบนี้ว่าคลังของจักรวาลนะคะ เหมือนทรัพย์สินของจักรวาลนะคะทุกคน จักรวาลมีความมั่งคั่ง มีความเพียบพร้อม ไม่ว่าจะด้านไหนก็แล้วแต่ให้พวกคุณ ทุกคนอย่างเหลือเฟือ เพราะฉะนั้นไม่ว่าสิ่งไหนที่คุณคิดที่จะพัฒนาตัวเอง ที่คุณคิดที่จะมอบสิ่งดีๆให้แก่โลกใบนี้นะคะ เรื่องของรายได้จะตามมาอย่างแน่นอน แล้วเรามาดูกันว่า เมื่อณเวลานี้นะคะ คุณมีการตัดสินใจแล้วว่า คุณจะไม่เป็นคนที่ดื้อรั้น ไม่เป็นคนที่ ยึดติดกับสิ่งเดิมๆที่อาจจะทำให้ชีวิตก่อนหน้านี้ไม่ค่อยมีสภาวะที่ดีมากนัก คุณรู้สึกว่าเมื่อคุณมีการเปลี่ยนมุมมองให้มีความคิดบวกมากขึ้น คุณมีความสุขกับตัวเองมากขึ้นนะคะ และ คุณอยากรู้ว่าถ้าคุณมีการคิดบวกมีความสุขกับตัวเองในทุกๆวันแบบนี้ไปตลอด สิ่งที่คุณจะได้รับคือเรื่องอะไรคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ว้าว ใบแรกก็เดอะสตาร์เลยนะคะ ตาขอเปิดทีเดียวนะคะ ราชาถือเหรียญค่ะ ว้าว ความมั่นคงทางด้านการเงิน นะคะ ตาขอมาไว้ตรงนี้ดีกว่า คุณจะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า สำหรับคนที่มีอาชีพที่ต้องออกสื่อนะคะ ไม่ว่าจะออกสื่อด้านไหนก็แล้วแต่ อาจจะเป็นการพูดพอดแคสต์ อาจจะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนนะคะ หรือคุณอาจจะมีการทำสื่อด้านไหนก็แล้วแต่ที่ทำให้ผู้คนจำนวนมากที่เขามาเสพสื่อหรือเขามา support คุณนะคะ คุณจะโดดเด่นมากๆ คุณจะมีเอกลักษณ์ และคุณจะมีชื่อเสียงอย่างรวดเร็ว และชื่อเสียงหรือพรสวรรค์ด้านนี้ของคุณจะสร้างรายได้ให้กับคุณอย่างยั่งยืน จะสร้างรายได้ให้กับคุณอย่างมั่นคงจริงๆ คุณจะเป็นอย่างราชาถือเหรียญ กินอิ่มกินเต็ม ทานอะไรก็ได้ทาน คุณได้กุมทุกๆสิ่งทุกๆอย่างของคุณไว้แล้วนะคะ อยู่ในมือคุณแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องคิดบวกอย่างต่อเนื่องอย่างที่น้องตาบอกจริงๆ แล้วสิ่งที่คุณจะได้รับทั้งชื่อเสียงทั้งเงินทอง คุณจะได้รับมาอย่างแน่นอนนะคะ ไปต่อไปค่ะ จัสติสค่ะ เจอไฮโรแฟนต์ค่ะ อัศวินถือเหรียญค่ะ มีแต่เรื่องเหรียญเหรียญนะคะทุกคน มีแต่ความมั่งคั่ง มีแต่ความร่ำรวย เมื่อคุณคิดบวกเงินก็จะวิ่งเข้าหาคุณ คุณไม่สามารถปฏิเสธได้นะคะ ไม่สามารถที่จะไม่รับได้ เพราะเงินชอบความรู้สึกของคนที่รู้สึกสนุกสนาน รู้สึกมีความสุขในชีวิตนั่นเองนะคะ สิบเหรียญค่ะ ไม่ต้องพูดอะไรมากเลยนะคะ เอาไว้ตรงนี้แล้วกันค่ะ อีกใบหนึ่งนะคะ หกดาบค่ะ The Hermit ค่ะ เอาละค่ะ แต่จะบอกว่า ถ้าคุณมีการคิดบวกกับตัวเองมากขึ้นในทุกๆวันนะคะ จักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณก็อยากจะบอกว่า สิ่งที่คุณจะได้รับ จะเริ่มต้นด้วยเรื่องของการเงิน พลังงานของเงินจะเป็นพลังงานที่มีความถี่ที่อยู่สูงๆนะคะ เงินชอบความสนุก เงินชอบความสุข ยิ่งคุณมีการคิดบวกกับตัวเองมากเท่าไหร่ ยิ่งคุณมีการสร้างคลื่นความถี่ส่งออกไปหาจักรวาลของคุณมากเท่าไหร่ เงินก็จะวิ่งหาคุณ แต่คุณจะต้องสร้างช่องทางให้ชัดเจนในด้านของการเงินด้วยสำหรับคนที่มีงานประจำนะคะ คุณจะต้องทำงานประจำอย่างเต็มที่อย่างมีความสุขในทุกๆวันด้วย และถ้าคุณปรารถนาที่จะมีความมั่งคั่งทางด้านการเงิน คุณจะต้องเริ่มต้นทำธุรกิจของตัวเอง หรือณเวลานี้ยังไม่มีเงินทำธุรกิจ คุณอาจจะสร้างโดยจากสิ่งที่คุณมีอยู่ จากสิ่งที่คุณรักคุณชอบ ถ้าคุณถามตาว่า ณเวลานี้ยังไม่รู้เลยค่ะว่าชอบหรืออยากทำอะไรแต่อยากมีงานเสริมนะคะ อยากหารายได้ ตาก็อยากจะบอกว่า ให้คุณลองย้อนมองกลับไปดูนะคะว่าตอนเด็กๆ คุณโดนดุเรื่องอะไรบ่อยที่สุด ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่พูดเก่ง มีพรสวรรค์ในเรื่องของการพูด เพื่อนๆของคุณอาจจะทักว่า คุณพูดเก่งจังเลยนะ อะไรแบบนี้นะคะ โดยที่คุณก็อาจจะไม่รู้ตัวว่า เออ สิ่งนี้แหละมันคือพรสวรรค์ของฉันนะคะ ถ้าคุณพูดเก่ง สามารถที่จะมาสร้างรายได้ให้กับคุณได้ แล้วลองมองให้แคบลงอีกสักนิด ลองมองให้แคบลงอีกสักหน่อย ว่าถ้าคุณพูดเก่ง แล้วณเวลานี้ คุณชอบที่จะพูดเรื่องอะไร เช่น คุณเป็นคนที่สามารถพูดเรื่องอะไร หรือสามารถเล่าหนังหรือการ์ตูนนะคะ ได้เป็นฉากๆนี้เป็นต้นนะคะ คุณก็อาจจะมีการทำพอดแคสต์ก็ได้นะคะ เพื่อที่จะสร้างรายได้เสริมนี้เป็นต้น อันนี้น้องตายกตัวอย่างนะคะ หรือสำหรับบางคน คุณรู้สึกว่าคุณพูดเก่ง คุณก็อาจจะมีการไลฟ์สดขายของก็เป็นไปได้หมดเลยนะคะ ความสามารถของคุณสามารถสรรสร้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็แล้วแต่ที่คุณมีการชอบออกมาได้เป็นเงินเป็นทองทั้งหมดนั่นเองนะคะ แล้วคุณจะสมปรารถนา ตาก็อยากจะบอกว่าณเวลานี้สำหรับคนที่ลงมือทำแล้ว ตาก็ยินดีด้วยจริงๆนะคะ คุณมาถูกทางแล้ว สิ่งที่คุณเลือกเดินนะคะ และไม่ต้องสนใจกับปลายทาง ณ เวลานี้นะคะ สำหรับคนที่ลงมือทำแล้วรู้สึกว่า ยังไม่ประสบความสำเร็จเลยค่ะ ตาก็อยากจะบอกว่าเราจะต้องไม่คาดหวังนะคะ ถ้าคุณทำแล้วคุณรักคุณชอบคุณทำไปเลยนะคะ แล้วเรื่องรายได้ แล้วคนที่เขา support คุณจะตามมานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น take action ทันทีนั่นเองนะคะ เพราะคุณจะมีไฟมากๆในการลงมือทำ แต่ถ้าคุณปล่อยระยะเวลาให้สูญเปล่านะคะ เวลาเดินอยู่ตลอดเวลา เราจะไม่เสียเวลาไปมากกว่านี้อีกแล้วนะคะทุกคน เราชอบเรารักอะไรให้เราทำเลย ณ เวลานี้เรามีงานประจำไม่เป็นไร เราอาจจะเหนื่อยหน่อยในการทำงานเสริม แต่คุณจงรู้ไว้เสมอว่าถ้าคุณทำในสิ่งที่คุณรักนะคะ ยังไงคุณก็สักเซสแน่นอนค่ะ เอาละค่ะ แล้วตากำลังมองว่านะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กับจักรวาลของคุณบอกว่าคุณกำลังจะได้รับความยุติธรรมนี้แล้ว ไม่ว่าสำหรับบางคนที่อาจจะมีสภาวะถึงขั้นขึ้นลงขึ้นศาลไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็แล้วแต่ หรือมีการเซ็นเอกสารนะคะ อาจจะถูกเอารัดเอาเปรียบนี้เป็นต้นนะคะ คุณจะได้รับความยุติธรรมของคุณในเร็วๆนี้นะคะ ถ้าคุณมีการคิดบวก ถ้าคุณพูดกับตัวเองไปเลยค่ะว่า ฉันชนะแน่นอนในทุกๆเรื่อง ฉันได้รับชัยชนะอย่างแน่นอนนี้เป็นต้นนะคะ คุณพูดทุกวัน จิตใต้สำนึกเขาก็จะเชื่อไปโดยปริยายนั่นเองนะคะ เอาล่ะค่ะ แล้วอัศวินถือเหรียญ ตากำลังมองว่าสำหรับบางคนนะคะ ที่ปรารถนาในเรื่องของการทำงานที่ไม่ต้องเดินทางมากนัก เช่นคุณอาจจะมีพรสวรรค์ทางด้านการพูดอย่างที่ตาบอกนะคะ คุณสามารถพูดออกมา ไม่ว่าจะทางช่องทางไหนหรือแพลตฟอร์มไหนก็แล้วแต่ สามารถที่จะสร้างเงินให้คุณได้ทั้งหมดเลย หรือคุณอาจจะชอบวาดรูปนะคะ รูปของคุณจะขายได้ จะขายดี ถ้าคุณเลือกช่องทาง คุณอาจจะมีการลงขายเว็บของต่างชาตินะคะ เพราะว่าทางด้านต่างประเทศเขานิยมในเรื่องของภาพวาดในเรื่องของ artist นะคะ ก็เป็นไปได้ทั้งหมดเลย คุณจะมีการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้น สิบ เหรียญที่คุณจะได้รับ คือความอุดมสมบูรณ์ที่มากที่สุดแล้วนะคะ และราชาเหรียญก็ขึ้นมาอีก ความร่ำรวยนี้จะไปไหนเสีย ไม่ว่าสิ่งไหนที่คุณมีการคิดอยู่นะตอนนี้ ขอให้เป็นพลังงานด้านบวกและแต่ยกตัวอย่างนะคะ คนทั่วไปที่เขายังไม่ตื่นรู้นะคะ เขาจะชอบโทษทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต เช่นอาจจะโทษพ่อแม่ อาจจะโทษคนรัก อาจจะโทษหัวหน้า สิ่งเหล่านั้น คำพูดเหล่านั้น หรือความคิดเหล่านั้น มันจะย้อนเข้ามาหาตัวเขาเองนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องยอมรับว่า คุณรู้สึกไม่ดี เพราะว่าคือความรู้สึกของคุณนะคะ จะต้องบอกกับตัวเองว่า ฉันจะรับผิดชอบทุกความคิดของฉันนะคะ แล้วถ้าคุณปรารถนาที่จะหาช่องทางนะคะ วันนี้น้องตาก็มีความรู้เพิ่มเติมมาฝากกับเพื่อนๆนะคะ ก็คือว่ามีคนต่างชาตินะคะ คู่หนึ่งไปเที่ยวประเทศฝรั่งเศสนะคะ เขาก็เห็นว่ามีร้านขนมปังนะคะ ในประเทศฝรั่งเศสที่มีคนต่อแถวยาวมากๆนะคะ เขาก็เลยไปต่อแถว แล้วคราวนี้เขาได้รับขนมปังชิ้นนั้นมา แล้วเขาก็ทาน แล้วเขาก็รู้สึกว่ามันอร่อยมากๆเลย ก็เลยอยากจะคุยกับคนที่ผลิตสูตรขนมปังชิ้นนี้นะคะ เขาก็เลยไปต่อแถวอีกรอบหนึ่ง ซึ่งแถวยาวมากๆ พอเขาได้ไปต่อแถวนะคะ ถึงคิวของเขา เขาก็ถามกับคนที่มาขายว่าขอคุยกับคนที่คิดสูตรนี้ได้ไหม แล้วปรากฏว่ามีคนที่พูดภาษาอังกฤษได้พอดีเลย คู่สามีภรรยาคู่นี้ที่ไปซื้อขนมปังก็บอกว่า ขนมปังที่คุณทำมันอร่อยมากเลยนะ ฉันขอสูตรได้ไหม คนที่เขาคิดสูตรนี้เขาก็บอกว่าได้เลย เขาก็ได้รับสูตรมา แล้วเขาก็กลับประเทศของเขาไป สามีภรรยาคู่นี้นะคะ แล้วกลายเป็นว่า สูตรขนมปังนี้คือ Krispy Kreme ที่เรากินกันอยู่ทุกวันนี้นะคะทุกคน มีหลายสาขาทั่วโลก และเป็นร้านขนมปังที่ราคาแพงจริงๆค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นตากำลังจะตัวอย่างว่าสำหรับคนที่ยังหาแรงบันดาลใจหรือหาอาชีพเสริมไม่เจอคุณอาจจะเดินไปตามข้างถนนนะคะ ที่ต่างประเทศหรือในประเทศเราก็ได้ อาจจะมีสินค้าบางอย่าง หรือสิ่งไหนก็แล้วแต่ที่คุณจะมาทำรายได้ แล้วเป็นเงินเป็นทองนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าสิ่งไหนก็จะสามารถเกิดขึ้นกับเพื่อนๆได้นั่นเอง แล้วนะคะ หกดาบน้องตากำลังมองว่าคุณจะได้เลือกเดินออกมา time to go ก็คือเมื่อถึงเวลาของคุณแล้วนะคะ ที่คุณรักษาระดับพลังงานด้านบวก และคุณมีการส่งมอบสิ่งดีให้แก่โลกใบนี้ คุณจะได้รับโบนัสนี้ของคุณ โบนัส สิบ เหรียญ สิบ เท่า สิบ เหรียญของแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นความมั่งคั่งของคุณคืออะไร อยู่ที่ใจของพวกคุณทั้งหมดเลย แล้วแต่ว่าคุณเชื่อแบบไหนที่น้องตาบอกนะคะ ถ้าคุณเชื่อแบบไหนคุณก็จะได้รับแบบนั้นในที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้นในการที่เราจะมีพลังงานด้านบวก มันทำได้ยากจริงๆนะคะ แต่ตาก็รู้สึกว่าถ้าเพื่อนๆมีการคิดบวกกับตัวเอง ก็ดีกว่าที่เพื่อนๆจะไปคิดลบ และสิ่งที่เพื่อนๆคิดมันอาจจะกลายเป็นตัวตนที่เป็นอดีตไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราหันมาโฟกัสกับปัจจุบัน เราหันมาโฟกัสกับอนาคตของเราดีกว่านะคะทุกคน เอาละค่ะ แล้วตาจะให้ไพ่อีกสักสามใบนะคะ มาดูกันว่าคุณจะได้รับสิ่งไหนคะ แปดถ้วยค่ะ เห็นไหมคะ คุณจะได้เดินออกมา จากสิ่งที่ไม่ใช่จริงๆนะคะทุกคน ทั้งหกดาบทั้งแปดถ้วย คุณจะได้รับในสิ่งที่หวังแล้ว ถ้วย ที่ตอนแรกอาจจะอยู่เกินเอื้อมมือของคุณ แต่ต่อไปนี้คุณจะเอื้อมถึงได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ The Wheel of Fortune ค่ะ โชคชะตานี้ของคุณไม่ธรรมดานะคะ กงล้อของคุณหมุนแล้ว อาจจะตั้งแต่ก่อนหน้านี้หรือณเวลานี้ที่คุณมีการมาดู แล้วคุณรู้สึกว่า คุณรับคำแนะนำของตาไปปรับใช้ในบางเรื่อง และตาก็อยากจะยืนยันอีกครั้งว่า ทุกๆเรื่องจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ถ้าคุณเชื่อมั่นอย่างสุดหัวใจนะคะ อีกใบหนึ่งนะคะ เด็กถือไม้เท้าค่ะ ชีวิตของคุณกำลังจะได้รับการเติมเต็ม ชีวิตของคุณจะได้เริ่มต้นใหม่แล้วนะคะ จะเป็นเด็กๆที่มีไฟมากๆ จะเป็นเด็กๆที่รู้สึกมีความสุข รู้สึกว่า ไม่ว่าจะเจอกับสิ่งไหนก็แล้วแต่จะสามารถผ่านไปได้ และจะรู้สึกว่าสิ่งนู้นก็เป็นโอกาส สิ่งนี้ก็เป็นโอกาสที่จะทำให้ฉันมีไฟในการทำสิ่งใหม่ๆ ที่จะทำให้ฉันมีไฟในการเรียนรู้นะคะทุกคน เพราะฉะนั้น คำว่า success นะคะ ไม่ไกลเกินเอื้อมเพื่อนๆแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณหวังไว้ ถ้าคุณคิดบวกกับชีวิตได้มากพอ สิ่งที่คุณจะได้รับ ไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงทางด้านการงาน ความมั่นคง ความมั่งคั่งทางธุรกิจที่คุณเลือกที่จะตัดสินใจลงทุน หรือ การได้รับอิสระ ในเรื่องของความยุติธรรม คุณก็จะได้รับ คุณจะเป็นดาว ที่อยู่บนฟ้า และ คุณจะสามารถเอื้อมออกไปหาถ้วยแห่งโอกาส คุณจะสามารถเอื้อมออกไปหาดาวของคุณหรือพระอาทิตย์ของคุณ ได้อย่างแน่นอนนะคะทุกคน เพราะฉะนั้น ตาเป็นกำลังใจให้เสมอ และไพ่พันตาอยากจะบอกกับเพื่อนๆว่าอะไรคะ หลักฐานค่ะ ดวงชะตาและ The Wheel of Fortune ก็ขึ้นมานะคะ โชคชะตาของคุณมีการหมุนเวียนเปลี่ยนไปแล้วนะคะ ไม่ว่าคุณจะ เจ็บปวด ไม่ว่าคุณจะ โดนจักรวาลส่งความท้าทายมาหาคุณก่อนหน้านี้หรือณปัจจุบันนี้มากเท่าไหร่ก็แล้วแต่ คุณจงจำไว้ว่าสิ่งนี้ที่คุณมาดูไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และสิ่งนี้ที่คุณเข้ามาดูคือโชคชะตาของคุณที่คุณจะได้รับ ถ้าคุณคิดบวกกับตัวเองอย่างสม่ำเสมอ และทำไปอย่างต่อเนื่องนะคะ เอาล่ะค่ะ เรียนรู้ค่ะ อยู่ที่เรียนรู้นะคะ และภัยธรรมชาตินะคะ คุณเป็นคนที่นะคะ ชอบพิสูจน์หลักฐาน ไม่ว่าเรื่องไหนคุณยังจะไม่เชื่อเลยในตอนแรก คุณจะต้องได้ลอง คุณจะต้องได้พิสูจน์ก่อน คุณถึงจะเชื่อ คุณจะเริ่มมีการเรียนรู้นะคะ ฝึกฝนพัฒนาเพิ่มประสบการณ์ของตัวเอง เช่น คุณอาจจะรู้สึกว่ากฎแรงดึงดูดมันคืออะไรนะ แล้วมันสามารถทำได้ผลจริงๆหรือเปล่า หรือถ้าฉันคิดบวกจริงๆ ฉันจะมีความสุขมากขึ้นกว่านี้ไหมนะ คุณจะต้อง take action คุณจะต้องลงมือทำทันทีนะคะ ถ้าบางคนที่มาดูยังไม่มีความเชื่อมากพอ ไม่เป็นไรค่ะ เราเริ่มต้นได้ใหม่เสมอทุกๆเรื่องนะคะ อยู่ที่ว่าคุณจะยอมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง คุณจะยอมเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วและรับความรู้นี้ไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่างหรือเปล่านะคะ แล้วตากำลังมองว่านะคะ ภัยธรรมชาติคือ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเจอเรื่องอะไรที่ทำให้เพื่อนจนมุม หรือจักรวาลจะบีบให้เพื่อนโดนสภาวะไหนก็แล้วแต่ คุณจะต้องผ่านไปได้อย่างแน่นอน เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะกลายเป็นอดีตเสมอ และคุณจะมองย้อนกลับไปว่าเรื่องที่ใหญ่ในวันนี้จะกลายเป็นเรื่องที่เล็กน้อยในวันข้างหน้าอย่างแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าไม่ว่าสิ่งไหนก็แล้วแต่ คุณสามารถเอาตัวรอดนะคะ ได้อย่างแน่นอน อืม ค่ะ แล้วไพ่สำรับนี้อยากจะบอกกับเพื่อนๆว่าอะไรคะ อีกสักใบหนึ่งนะคะ ไพ่ Wisdom Oracle นะคะ Round and Round ค่ะ ไพ่ใบนี้กำลังจะบอกว่าสำหรับบางคนนะคะ ที่ยังยึดติดกับตัวตนในอดีตนะคะ คุณจะต้องปล่อยวางความคิดด้านลบพวกนั้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเคยมีการคิดลบ หรือว่าคุณถูกส่งทอดมาจากครอบครัวของคุณ หรือเป็นความเชื่อนะคะ ที่มันไม่ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็แล้วแต่ คุณจะต้องปล่อยวางลงและคุณจะต้องเปิดรับโอบกอดความเชื่อใหม่ๆ ความเชื่อที่เป็นสิ่งอัศจรรย์ ความเชื่อที่โลกใบนี้จักรวาลสามารถมอบให้กับคุณได้ จักรวาลมีทุกอย่างอย่างเหลือเฟือ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณปรารถนาสิ่งใด คุณจะสามารถดึงดูดได้ทุกสิ่ง ถ้าคุณเชื่อมั่นอย่างสุดหัวใจ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องไม่หมุนวนอีกแล้ว คุณจะต้องไม่เป็นคนที่วิ่งเป็นวงกลมนะคะ คุณจะต้องก้าวขึ้นไปสู่บันไดแห่งความสำเร็จ และคุณจะต้องมองโลกใบนี้ให้กว้างมากขึ้น มากกว่ามุมมองเดิมๆที่คุณเป็น แล้วคุณจะพบเจอกับความอัศจรรย์มากมายที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ขอให้คุณเชื่อ และลองคิดดูสักนิด และไปปรับใช้กันดูนะคะ เพราะความเชื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณตั้งแต่เกิดมาเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีความเชื่อในเรื่องไหนมาก็แล้วแต่ คุณลองสังเกตดูนะคะว่าความเชื่อเหล่านั้นที่คุณมีการเชื่อมั่นอย่างสุดหัวใจ ณ เวลานี้ที่คุณมีความคิดแบบเดิมอยู่ ทำให้ชีวิตของคุณในปัจจุบันเป็นแบบไหน เช่น คุณอาจจะคิดว่าฉันเป็นคนที่เก่งมากๆ ไม่ว่าฉันจะเจอกับอุปสรรคปัญหาอะไรก็แล้วแต่ ฉันสามารถเอาตัวรอดได้แน่นอน ตั้งแต่เกิดมาคุณก็จะสามารถรอดพ้นทุกวิกฤต และเอาตัวรอดได้ทุกสถานการณ์ และผ่านพ้นทุกปัญหามาอย่างง่ายดาย เพราะคุณเชื่อและความเชื่อนั้นถูกส่งตรงไปยังจิตใต้สำนึกของคุณนะคะ นั่นแหละค่ะ ตัวตนของคุณอย่างที่น้องตายกตัวอย่างนั่นเองนะคะ เอาล่ะค่ะ แล้วไพ่นางฟ้า อยากจะบอกกับเพื่อนๆว่าอะไรคะ น้องตารู้สึกว่าเหมือนตัวเองจะไม่สบายนะคะ เสียงเหบๆ Ask for help from other นะคะ ให้คุณถามกับครูครูบาอาจารย์ของคุณ หรือกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นางฟ้าประจำตัวหรือจักรวาลของคุณไปเลยนะคะ ถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภูมิปัญญาหรือถ้าคุณมีปัญหาในเรื่องไหนก็แล้วแต่ถามกับจักรวาลของคุณไปเลยนะคะ แล้วคุณจะมีสภาวะปิ๊งแวบ คุณจะมีสภาวะแห่งการแก้ปัญหาได้นั่นเองนะคะ คุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะทุกคน คุณมีตาอยู่ด้วยนั่นเอง แฮ่ ไม่ใช่ค่ะ คุณมีน้องตาอยู่เคียงข้างเสมอนั่นเอง และคุณมีจักรวาลของคุณที่พร้อมที่จะ support เพื่อนๆนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องไหนที่ไม่รู้จริงๆ เรื่องไหนที่แก้ไม่ได้ แก้ไม่ตก ถามไปเลยนะคะ อีกใบหนึ่งค่ะ Day something better เห็นไหมคะ เวลานี้นะคะ สำหรับบางคนที่ทางกายภาพยังไม่ดีมากนัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็แล้วแต่ มีบางสิ่งบางอย่างที่ดีกว่า รอคอยคุณอยู่ข้างหน้าเสมอ เพราะฉะนั้นสลัดความคิดลบและพยายามคิดบวกต่อไป สิ่งที่คุณจะได้รับคือสิ่งที่ดีกว่า และเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เสมอนะคะทุกคน เอาละค่ะ ภาพรวมโอเคมากๆนะคะ สิบเหรียญก็ขึ้นมา จัตติกก็ขึ้นมานะคะ ทั้ง The Star ราชาถือเหรียญ อัศวินถือเหรียญ ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นี้ คุณจงมารับไปเลยค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับพลังงานด้านบวก และการ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกมและคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ รักเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Smiling Tarot by ตาขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ